ระบายฟันอย่าให้มันโผล่ออกไปข้างนอกแล้วระบายให้เต็มช่อง นะคะ เนี่ย สีม่วง
วันนี้วาดรูปอะไรกันลูก
มัมมี่
หัวข้ออะไรคะ
ผจญอะไร
ผจญภัยในมัมมี่สาม
มันแต่มันมีสามด้วยเหรอ
ในดินแดนมัมมี่สาม
<laughs> ต้องสามด้วยเหรอ
ครับเพราะว่าสามมันสนุก
อ๋อเฟอร์รี่ดูหนังแล้วเหรอครับ
ครับ
ผมยังไม่ได้ดูเลย
มัมมี่สามสนุกมากเลย
ไม่น่ากลัวเหรอ
ไม่น่ากลัวมีอย่างเงี้ยมีคนมีรถตามหลังมาแล้วมีรถอยู่ข้างหน้าแล้วคนนั้นอ่ะปาไม่
นี่แทน
เลยรถแล้วมันไปถูกตูดคนหนึ่งแล้วก็ตูดไม่ปูมเลย
เติม ช้าๆหน่อยไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำ
แพนครับ
แขนสีแดง
แพนรู้เปล่าว่ามัมมี่อยู่ที่ประเทศอะไร
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้แล้วว่าได้ไงอ่ะ
อีเลยนะ
อียิปต์
ประเทศอะไรรู้ไหม
อียิปต์ครับ
อียิปต์เหรอครับซันรู้ไหม ที่ประเทศอียิปต์เนี่ยก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ด้วย
ก็คือแมวก็ซอมบี้
ใครรู้บ้าง มันคืออะไรบ้างมันคืออะไร
มันคือ
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ที่อียิปต์ไม่ใช่
ซอมบี้ มัมมี่
ที่เด็กๆวาดกันอะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนั้นเขาเรียกว่าอะไร
พีระมิดแล้วก็บาโลหัวหน้ามัมมี่
มีพีระมิดนั่นน่ะคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
บา โล
นะคะ แล้วมัมมี่คืออะไร
มัมมี่คือคนที่ตายแล้ว
อือฮึแล้วยังไงต่อ
แล้วก็เอาผ้ามาพัน
เอาผ้ามาพันไว้ เดี๋ยวครูผมจะเอาผ้ามาพันเฟอร์รี่ ดีไหมครับ
ไม่งั้นฟ้าระเบิด
ไหนดูสิ
วิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไหนดูขอดูหน่อยลูกซันวาดอะไรบ้างครับ
ปะ
นี่ต้นอะไรเอ่ย ต้นกระบองเพชรเพราะว่าที่ประเทศอียิปต์มันเป็นทะเลทรายใช่ไหม
กระบองเพชร
ทาสีอะไร
ครับ มันก็ไม่มีต้นไม้อื่นๆต้นกระบองเพชรก็จะอยู่ได้ดีในดินทราย
ช้าๆ ช้า
เก่งมากเลย
แล้วฝนตกผมเคยเห็นดูหนังแล้วฝนตกอาทิตย์ละวันนี้
ๆเนี่ยยังไม่เต็มเลย ช่องเลย
ฝนตกอาทิตย์ละวัน วันนี้น้องแพนตั้งใจมากเลย
วัน ผมมีต้นกระบองเพชร ที่บ้านนะผมให้น้ำอาทิตย์ละวันเอง
ครับใช่มันกินน้ำน้อยมันอยู่ได้
ให้อาทิตย์ละวันแล้วก็ต้นกระบองเพชรเท่านั้น
แพนไปดูบัมมี่ยังไงอะครับขับรถอะไรไป
ขับรถจี๊ป
ให้แฟนตอบ
รถที่แพนวาดเนี่ยรถอะไรครับ
รถจี๊ป
รถจี๊ปเหรอครับ
รถจี๊ปรถจี๊ป
รถจี๊ป <laughs> รถจี๊ปหรือรถจี๊ป
รถอะไรครับ
รถจี๊ป
รถจี๊ปเก่งมากเลยตั้งใจทำงานลูก เริ่มครับ
อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบ
ขอขอบพระคุณสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก
ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้
ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้
ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณมาก
เชิญทานได้ค่ะ อาหารกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวผัดกุนเชียงกับต้มจืดกะหล่ำปีใส่เต้าหู้ไข่ใส่หมูสับใส่สาหร่าย
ถ้าเอากุนเชียงให้
ชอบกินอะไรครับ
แล้วข้าวผัดอย่างเดียว
ชอบกินข้าวผัด
อ่า
แหลมแถมไก่ทอดให้ด้วย
เอาซ่อมจิ้มเอา ใครจะเอาขาไปก็ ไปแทะใช้มือได้
นี่
นะคะมันไม่ใช่กาวลาเท็กซ์ไม่ใช่กาวน้ำไม่ใช่กาวอะไรเลยแป้งข้าวเจ้ากินได้ไหม
ไม่ได้
กินได้
นี่กินได้เหรอ จะพักกิน
แต่อันนี้ไม่ได้ละเพราะว่าครูมาเทใส่ขันที่มีสีแล้วนะคะแป้งข้าวเจ้าที่มาทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ยครูก็เป็นคนไปต้ม นะคะไปต้มเสร็จได้เป็นอย่างนี้
จะให้เรากินเหรอ
ไม่ใช่
ให้เรากินแล้วก็
ไม่มาทำเป็นมาเช่อ่ะดูน้องของน้อง แข็งแล้วเนี่ยมันแห้งแล้วมันจะแข็งแรงมาก เราใช้กระดาษนะคะ ใช้มือเราเลยไม่ต้องกลัวเลอะ ดูก่อนอย่าเพิ่งทำ แตะลงไปอย่าให้มากเกินไป
คุณแม่บอกว่าเป็นแปลเก่า เพราะฉะนั้นคุณแม่บอกว่าให้เอากระดาษจุ่มลงไปในกาว
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ครูไม่ให้จุ่มลงไปในกาวให้ใช้มือมาแปะทั้งสองด้านให้ทั่วเลยนะคะถ้าไม่ทั่วเนี่ย พอมันแห้งเนี่ยกระดาษก็เหมือนเดิมอ่อนเหมือนเดิมไม่แข็งแต่ถ้าแปะทั่วอย่างเงี้ย นะคะพอแห้งขึ้นมากระดาษมันจะแข็ง มันก็แปะไปเลย
โป๊ไป
ปึ๊บ ติดให้แนบแทนดูหรือเปล่า ติดให้แนบไป
มันติด
แล้วก็แผ่นที่สอง ก็ใช้มือ อย่างนี้เลย แปะไปให้ทั่ว
ต้องแปะแบบไม่มีปืน
แปะ มองงานมอง ที่
จะไปเอาออกที่โรงพยาบาลใช่ไหม ไปหาหมอคุณแหลมดีเนี่ย มาให้หมอแหลม
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ นี่กระต่ายน้อยคุณยายเอามาให้เด็กๆเล่น เด็กตื่นเต้นกันใหญ่เลย
นี่ไงคุณยายออกให้เนี่ย
ลื่น
<laughs> หนูอย่าไปจับท้องมันนะ ท้องมันปวดท้องตาย